สิบหกสิบเจ็ดสอบคือสิได้อยู่ เรากินใส่บ่หลายนะ ใส่ปุ๋ยนี่ว่าเสียน เป็นฟ้าๆเนาะ อันนี้ก็บ่ล่มเด้เอาไม้หมอบเอามันจังล่ม
ค่ะ
แล้ว
<laughs> เอ่อ
สมัยตะกี้ก็
เอ่อเจ้าคุณพ่อประวิตรเจ้าของแปลงนะ
ตอน
ครับผม
คะ เบิ่งติล่ะค่ะ ค่ะ เบิ่งสวนเพิ่นเด้อ เบิ่งนะคะ อ้าว พูนอันแนวมองฟาดเขาก็เป็นแบบโบราณอยู่พูนหัวหน้าอเนกนั่น
เมื่อเช้านี้คันหัวหน้ามาไว้ก็นี่ก็สิเห็นกองเขาอยู่ผมย่านฝนตก ก็ได้เก็บไปไว้ตะล่าง
เออ บ่นึกว่าเสียวไปให้หัวหน้าฟาด
บ่ มันมันเป็นได้ฝนตกนะมื้อเช้าก็เลยพากันเป่าเก็บไปก่อน
ค่ะ โอ้นี่นะคะอ้าวออนซ่อนออนซ่อน
เพื่อบ่อยู่
เกษตรกรเพิ่นอันยังเฮ็ดดั้งเดิมอยู่นะคะเพิ่นเพิงเจ้าของเพิ่นลดต้นทุนหน้าเพิ่นหาหกไร่เพิ่นก็เกี่ยวด้วยมือ
เอาสองมัดเท่านั้นเนาะหัวหน้าเนาะ
อ่า เกี่ยวด้วยมือแล้วก็ยังฟาดยังเฮ็ดอิหยังแบบวิธีโบราณอยู่ นั่น
วันนี้ก็ตีเขาอันนั้นนี่เนาะ
เบิ่งเม็ดข้าวเพิ่นโอ้ย งามงาม
มีมีปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดนี่
งาม
ผ่านหรือบ่ผ่าน
นี่เป็นกองปุ๋ยหมัก
ยังเกาะ
เอ่อ
นะครับนี่ มักอย่าง
มักขี้งัวครับ
ปุ๋ยหมักขี้วัว ที่เกษตรกรเพิ่นเฮ็ด
แต่จริงว่าอย่างเดียว
แต่ว่ามันบ่แห้งปานใดเนาะผมใส่
นะคะ
กับกับแกบดำผมบ่ใส่จังสมใน
ใส่อีหยังนะคะ
ใส่ขี้งัวใบไม้ใบไม้นี่แหละครับผมปัดกวาดเอานี่นี่ที่ผมกองไว้อยู่นั่น
ค่ะ อืม
ผมสิเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ เอาไปใส่เอาไป
ได้ใส่พ่อดอได้ใส่หยังบ่
ใส่ครับใส่พ่อดอน้ำอยู่ครับ
อืม ค่ะ
ดีเนาะล้วนดีของเราเนาะ
ดีครับ
มันเย็นเนาะ
ครับมักเป็นกองเหมือนบ่ครับ
นี่มันเย็นล่ะ
ครับมักเป็นกองนะครับ มักเป็นกองไว้เลินนะครับไปบริเวณโล่งๆ
ค่ะ
แล้วก็จ้างเอาใส่กระสอบ
แล้ว
แล้วจังใส่กระสอบ
แม่นครับ ก็
อืม อันนี้เนาะเฮาใส่หน้าเขาเฮาก็ใส่ปุ๋ยหมักแบบนี้
ครับครับนี่แหละครับใส่หน้าครับ
อ่านะคะ
นี่ได้หลายเสิร์ฟอยู่
พูดนะนะคะ มาเบิ่งแปลงเกษตรอินทรีย์นี่ ผู้ตัวต้องเบิ่งกองปุ๋ยหมักจังสิเชื่อว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะคะ
ก็เฮ็ดไปหลายแล้วก็ใส่ไปนำนะ
ค่ะ
ย่ามใส่มักอยู่บน
ยังบ่ทันได้มักสิเฮ็ดปีนี้ได้ยินเพิ่นว่ามักหยังก็มักขี้ไก่มันเป็นหมากบ่ใส่ใส่พวกคน
ค่ะ
ไอ้
น้ำหมัก
น้ำมักไอ้ น้ำมักนุ่มนะครับนุ่มนุ่มนุ่มจืดเล็กน้อยนักเรียนที่มันมันมันเหลือครับเอามาหมัก
อืม มันเหลือ เฮามาหมักเฮาใส่หยังแหน่
ก็มีกากน้ำตาลนะครับไอ้นี่แหละครับ
พ่อดอ
ครับ มักใส่กัน
ค่ะ
อดอยากปากมันขนาดนี้
แปลงเกษตรอินทรีย์พี่ธัญพรนะคะ เป็นสมาชิกของ อำเภอ ศรีเมืองใหม่ แปลงนี้มีพื้นที่สิบแปดไร่นะคะเฮ็ดเกษตรผสมผสาน อ่ามีนาข้าว มีสวนกล้วย นะคะ แล้วก็มีพืชผักอื่นๆอีก อันนี้ เป็น ข้าวอินทรีย์ข้าวไรเบอรี่ เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งห่วงเพิ่นน่า นะคะ ตัวนี้มันสิเป็นหน้านูน อึดน้ำแน่น้อยนึงเขาก็เลยบ่ค่อยงามปานใดนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลผลิตอยู่หรอก นะคะ เบิ่งเบิ่ง พามาชมแปลงเกษตรกรมื้อนี้ เป็นการตรวจแปลงพี่น้อง เป็นการตรวจแปลงในระบบรับรองมาตรฐาน พี จี เอส กินสบายใจ อ่านะคะก็มีผู้ตรวจแปลงหลัก กับผู้ตรวจแปลงกลุ่มเพิ่นมาตรวจแปลงนำกัน มาตรวจพร้อมกัน เป้าหมายนอกจากการตรวจแปลงแล้วเฮาก็ทำหน้าที่โคชชิ่งเพิ่นเอิ้นนะคะ สอน ฝึกผู้ตรวจแปลงกลุ่มให้เพิ่นมีความรู้ความเข้าใจในเทคนิคและก็กระบวนการวิธีการตรวจแปลงนำ ถ้าสิว่าเขาเพิ่นบ่งามก็บ่แม่นเด้ล่ะ เบิ่งนะคะ งามอยู่เด้พี่น้อง สิว่าบ่งามก็บ่แม่นนะคะ ชมแปลงนะคะ เขาอินทรีย์ค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่นี่นี่บักอึกบักอึก
แนวอยากได้หน้า อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นบักเอิก
แม่นครับ
แม่นบ่ค่ะพี่วิ
แม่นค่ะ
บักเอิกอันภาษากลางเพิ่นเอิ้นหยังฮู้บ่ บ่ฮู้
บ่ฮู้
อ่าบ่ฮู้
เขาเอิ้นมาหมักหยัง
แต่ว่าสิได้เก็บพันธุ์เลยเด้แนวนี้
เก็บแล้วเก็บได้ค่ะนี่นี่ขอในเด้อขอในเด้อ
เก็บพันธุ์ได้ นั่นนั่นเก็บพันธุ์เรียบร้อยนะคะ
เนี่ย
มาตรวจแปลงอีหยัง
อืมเฮาก็ได้พันธุ์จากสมาชิกตัวค่ะ
แลกเปลี่ยนกันแม่นบ่นี่
แม่นนี่เนี่ย
เอ่อหมายถึงว่าเฮาไปตรวจผู้อื่นนี่เฮาก็เก็บมาเบิด
ผู้ละหน่วย บัดนี้ผู้อื่นก็มาขอเฮาเฮาก็ให้คือกัน
อ่านะคะบักเอิกบักเอิก
อันที่เลี้ยงเพียนำได้นี่
อืม เอ่อ คนึงนุชก็ขออนุญาตเก็บพันธุ์คือกัน
อ่ะอ่ะ อันหน่วยหนึ่งนี่ได้ตั้งบักหลาย
แม่นนะคะ บักเอิกเอาไปใส่ตำบักทั่วตำบักฮุง
ภาษาไทยเขาจะกระเทือนมะอึกเหมือนกันนะ
ตำบักหุ่งแซ่บตำตำกล้วยตำกล้วยก็แซ่บ
อืม นี่เบิ่งติล่ะ แต่ว่ายามเพิ่นกินเพิ่นกินหน่วยเขียวหรือหน่วยเหลือง
ตำกล้วย
ไม่เหลือง
กินหน่วยนี่แหละค่ะ
กินเหลืองๆนี่เนาะ
แม่น
อืมบักเอิกเพิ่นเอิ้นบักเอิกรสชาติมันสิเปรี้ยวๆใส่แทนบักนาว
เนี่ยใส่แค่บักนาวบ่เปรี้ยว
แต่ว่าก็บ่เปรี้ยวปานบักนาวเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเปรี้ยวแบบ
ตำกล้วยก็แม่นแซ่บ
อ่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจังไดพี่วิ
เปรี้ยว
เปรี้ยวออกจังไดอ่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวจังได๋หนอเปรี้ยวบ่เท่อบักขาม
อ่าบ่ทอบักขามบ่ซ้ำบักนาว
บ่ซ้ำบักนาวบักนาวเปรี้ยวโพด
นะคะแต่รสชาติดีเด้
รสชาติดี
ซุมื้อบ่ค่อยเห็นแล้วนะคะ บ่ค่อยเห็นคนกินแล้วก็ย่านสูญพันธุ์อยู่เอาเฮาก็เก็บเมล็ดพันธุ์นะเอาไปอนุรักษ์ไว้
อ่ะ เอาไปแบ่งกันค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาเก็บแนวนี้ตัวนี้ เพิ่นมักปลูกแนวนี้ ติดหนทางเพาะ
เขาเราก็งามอยู่เลยนี่ เขางามนี่
เขางามเนี่ยเขายินซี่เพิ่นนี่
งามเลยนี่
ขณะนี้กำลังวิจัยแดดอยู่
เฮ็ดผู้เดียวได้ค่ะนี่
บอก คันแท้เพิ่นแป้นแปดคันแท้เฮาคือของเพิ่นเด้อนุรักษ์ยา
สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่
โอ้สวัสดีค่ะสมาชิกใหม่
แม่นเบิดของเพิ่นนี่เฮ็ดได้นะเขายินซี่
โอ้ยเห็นมานำคุสาดิ
ย่างไป อันนี้ยังนี่แคมบ่นี่
บ่บ่บ่ต้นอันมันตี้
ตัวนี้งามบ่ เออ บ่แม่น
แม่นว่า เอาไปเจ้าเขา เขาได้เขามุกเหรอ
โอ้ย
เจ้าน้ำมันน่ะนะ
ขอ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 ถ้วยเนี่ยจานมีปะ
มานั่งท่านี้ก็ได้แม่
จานเบิร์ด
จานจาน
เสียวงน้ำใหม่ค่ะน้ำใหม่เบิร์ดเด้อของกินที่ผีบ่อึด
อยากอยากกินผัดผักกูดนี่
เออซึ่งกันเอามาเสียบเนี่ย
แสกกลางระวัง
มาหาข่อย
ฝีมือมาจากพัต
บ่เสียบบันไดเด้อแต่บ่เพื่อน บ่เสียบจัง
บักทั่วพอประวิตร
นกมาใหม่ไปแล้ว
อืม
โอ้ได้สองกล่องหมดได้มาเลยผู้ผัวไปทั้งเพิ่นคุณกันยังวะ
ตัวลืมผัว
เลี้ยว ตัวลืมผัวเลี้ยวเลี้ยว
บ่แม่
แต่บ่กินก็ลืมนะผัว
ไปทางคุณ
หนูน่ะหนึ่งมื้อบ้านยามมื้อเช้าหนูมาอุ่นอีกมื้อเช้า
แต่บ่กินก็ลืม
ครั้งแรกนะ
ลืมหัวหน้า
ก็เลยเอามานำ
ว่าลืมหัวหน้าได้บ่
ไม่มี
เอาที่ล่ะ
โอ้ยอยู่หน้าเขาก็มี เปิดน้ำใส่ตลอดวันนี้อ๋อน้ำมันไหล
บ่คือน้ำ
อ๋อมันหล่นจากนั้นมา
แม่เขาปิดไว้เพราะว่าจะเกี่ยวตลอด
ห้องน้ำบ่
เพราะว่าน้ำมันหมาหานา
เป็นขั้นแท้ กันนะ
หมอเพราะว่ามันเป็นเนินมันก็ค่อยๆลงไปสิเนาะ
มันจะเป็นไฮหน่อยแมันบ่บ่ได้เป็นไฮใหญ่เดียว
แม่มันจะมีขั้นแถเนี่ยมันมีขั้นขาดขั้นกลางให้หนึ่งให้หนึ่งอารมณ์
สุดน่ะมันเป็นเป็นห้อง
ใช่
นั่นน่ะอ้อมไป
ห่วย
เป็นป่า
มีตัวสม
เดี๋ยวปีหน้า
ใช่
เราที่ได้เอาอยู่ว่าจากใครเอามากับ
ไม่มีข้าวปนค่ะ
บ่ได้ดำนะ
พี่กายนี่มันตัดตัดพันธุ์คนเด้
งกว่ามากิน
งบอย่างวันห้าคนเนี่ย
มันคนอย่าง
ค่ะ ตัวนี้มัน มันหวานมันหวานลาจริงๆว่าจะปลูกหญ้า
ตัดสินี่มันบุก
เข้าสายพันธุ์ยังไว้ต้น สายพันธุ์ยัง
หน้าพักขะแยง
เปิดน้ำใส่รถ
วันเดียวมาใส่อยู่เหนียวเกี่ยวเขาออกเดี๋ยวเราจะปล่อย
เขาน้ำใส่มันโหลดพักขะแยง
เอา พักขะแยงไปหมด ให้กระไร นี่ค่ะ ปล่อยสองตัว เห็ดอยู่ กำลังคือเริ่มที่หัวหน้าปี หน้านี่บอกคะ เขาจะใส่ฝุ่นไม่ตองใส่ ไก่เนี่ยนึกเอาไปขาย ปีปีที่แล้ว ปีก่อนๆเอาไปส่งกรมการข้าว สายตัน
ได้ได้ได้ขอมาตรฐานอย่างอื่นอยู่บ่
ก็คือที่แหลกเขาบ่บ่กุ้งนี่ เขาจะบ่อยากเฮ็ดอาหารหยังให้มันบ่อยากเกลือ มันจะเป็นสางอาหารน้ำใบใหม่ที่เขาเอาลงนี่จ้ะ
นี่นี่คือบ่อธรรมชาติเลย
บ่อธรรมชาติเลย
แต่เราต้องเติมน้ำตลอด
ค่ะ
เติมน้ำตลอดแล้วก็
เฮ็ดออกซิเจนให้มันให้มันบางทีมันแดดแห้งเขาก็ต้องเอาน้ำให้มันโตนปล่อยระบบให้มันเป็นออกซิเจนให้มัน
อ่า สร้างออกซิเจนให้มัน
แล้วก็อาหารก็คือตามท้องไร่ท้องนานี่แหละเอาเศษผักเศษหญ้าลงไปว่างไว้มันก็จะมาเป็นสารอาหารเหมือนมันเป็นตะไคร่มันจะมีหมองลบ
กุ้งฝอย
กุ้งฝอยค่ะ
สระนี้ลึกประมาณเมตรกว่าๆนิดๆอืม
เมตรกว่าๆค่ะ
นี่คือตัวสร้างรายได้ให้ฟาร์มเขาเลย
ค่ะ
กุ้งฝอยนะคะเลี้ยงกุ้งฝอย
อันนี้คือ ไอดอลเลยตอนนี้
ค่ะอ่านันทิชาฟาร์มตำบลลาดควาย
ค่ะ
อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้เงินสู้มือมือละสองร้อยสามร้อย
บ่ต่ำกว่าหันค่ะ
บ่ต่ำกว่า
อยากได้หลายกว่าหันก็ได้ค่ะ
น่าน่า
แต่ว่าถ้าเอาพื้นๆถ้าเอาซ้ำนี่ก่อนเขาก็ต้องเหตุการณ์ขยายพันธุ์มันไปให้มันได้เขาจัง
ค่ะ
จังเอาขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ
บ่อนี่ถ้าเอาขายอีหลีเนี่ย มันสิได้มือละพันก็ได้ค่ะ ตอนนี้
โอ้
แต่ว่าถ้าเอาเอามือละสามร้อยสองร้อยก่อนค่ะ
แน่น่ะดูดูดู เบิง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 
บ่ได้กินแต่กุ้งเลยค่ะหอยก็มีให้กินคือกันหอยจูบหอยจูบมีเบิด
กุ้ง กุ้งฝอย เลี้ยงกุ้งฝอย
ส่งส่งคือได้นี่
โอ้ แน่
นี่มันหน่อยได้นี่
แม่นบ่คะ
มันหน่อย
อ่าปลูกจังไดจังไดใหญ่ซ้ำนี่ กล้วยหอมทองเนาะ
กากขี้งูอ่ะ
ใช่ขี้งัว เบิ่งอยู่โคนกับหู พูดน่ะ มีแต่ขี้งัว นะคะ น้อยตีนี่
หน่อย
อ่า
วีละลอย
พอใดเขาก็ให้เองเขาสิต้นผู้เฒ่าบอกหิวโฮดได้นาง
บีละร้อยบีละร้อย นี่เจ้าของเจ้าของ
ปาดหิวคู่โฮดได้ลูก
แม่คุณแม่มัดสา
อืม
แม่นบ่
แม่นหิวคู่โฮดเทื่อละสองไปจะสี่มือนี้โฮดหลองนี่มือนี้โฮดหลองนั่น
โอ้
กำลังเก็บโซลาร์เซลล์อยู่เสีย
ค่ะกำลังเก็บเงิน
มาซื้อซอยในเด้อพี่น้องพ่อใดโซลาร์เซลล์
นอสามนอร้อยนอมัน อืมหวีหวีละจักบาท
สามนอลอย มีแต่ยี่สิบหอดลอยพุ่นขัดไปส่งก็ให้ผู้เฒ่า
ยี่สิบหอดร้อย อ่าซื้อซอยผู้เฒ่าเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ เอาไปส่งเขามาสื่อซอยผู้เฒ่า
ซองซอง ซอง
โอ้ยสมาบอกว่าวางเดือนกันยาเนี่ย
เอ อ น่าน่า
บางที่ตอมันได้หานั่นมีแต่ตอมันได้หา
ค่ะ
ถ้าขายนอมันนี่ก็
นี่คุณป้า
สิขายโนฮะละก็สิปลูกออกใหม่
ด้วยแล้วล่ะเออ เนาะ
พอเอาอันเก่านี่มันเจ็บมันคันคันคูดแล้วมันสิเจ็บ
อืม เห็นอีหยังนอเพิ่นเอิ้นอีหยังต้องลองแต่งแรงแนวนี่
เออสาหน่อยหอยขม
สาน้อย
ปลาดุกอันสิกินไว้เอาง่าย
อ๋อ
ตัวนั้นกับปลาช่อนปลานิ่นม่วนสิกินง่ายๆนี่เอาง่ายๆหอยมันมีเจ็ดพูน
อ่า มีมีอยู่จักบ่อทั้งเบิดนี่ เจ็ดบ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสาหน่อยตกลองแตงแรงนี่หกใหญ่ อันนั้นสาสมทบสองพันหาเพิ่น
แสดงว่าจ้างเพิ่นขุดมือหนึ่งนี่อยากได้นี่อยากได้
อืม อยากได้ตลอดจะแหละนี่เออ
พาไปเบิ่งคักๆเบิ่งนั่น
โอ้แล้วฝังทอใส่กันบ่ได้เด้อ
มา
เออฝังโทรใจเปิดประปาให้เด้
นะคะ อ่าสาหน่อยเพิ่นว่า
โอ้
สาหน่อยนะคะเพิ่นว่าจ้างเขาหมื่นหนึ่งว่าซั่นเฮ็ดให้อยากอยากเฮ็ดแห้งแนวนี้เพิ่นว่ามีอยู่หกสา พูน นะคะ คุณแม่เพิ่นก็ใส่ท่อไว้พร้อม สู้หม่องเลย นะคะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นการออกแบบแปลง ออกแบบพื้นที่เพื่อให้หยัง จากเดิมที่เป็นหน้าเขาเพียงอย่างเดียวฟังมาเบิ่งฟังนี่ นะคะหน้าเขาเพียงอย่างเดียวมันก็ปลูกได้แต่เขาอย่างเดียวพี่น้อง ถ้าเฮาอยากกินอย่างอื่นล่ะเฮาอยากเลี้ยงปลา เฮาอยากปลูกกล้วยปลูก อย่างอื่นนะคะ เนี่ย คุณแม่นะคะคุณแม่มัดซาบ้าน ตำบลลาดควาย พูนสาใหญ่เพิ่นทั้งพี่วันนี้
คันมันเอากับหมูมันมากิน
สาใหญ่พูนพูนพูน
นี่แต่มันละใส่บ่ทนรักษา
พูน
หน้าเบิดเบิดให้มันซ้ำไหล
หน้าสามไรกล้วยสองไร
เออแต่ทั้งฮืออันหัน แต่นี่มาหันมานี่นี่แต่ว่ากล้วยมันก็บ่เต็มแต่มันมีสามีหยังนะเอาไหลหนึ่งซะ เฮ็ดคือเขาแล้วว่ะเพราะว่าหม้อเฒ่าแล้วแล้วว่ะ
เออ
มีแต่หอมทองเบิดละดิจังซี่
แบ่งปันพันกันยังไงแล้ววันนี้
ถ้าวิลิตอยู่ โอ้ยสิอยากขึ้นยังนอถุงค่ะ ตัดที่ละพ่อใหญ่กล้วยหั่นฝากเพิ่น เออถ้าแต่ไปโตกค่ะมันมันใหญ่บ่ใหญ่
ตัวนี้มันสิเป็นปุ๋ยอยู่พื้นนี่ครับ
เออ
มันแห้งแล้วเขาก็สิจกออกมาเขาก็สิสามารถเอาไปใส่ได้แล้วครับนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นแล้วนะครับนี่เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว ตากแดดตากฝนไว้อย่างนี้เลย
ตากไว้ได้ครับแล้วก็ตัวนี้นี่มันดีอย่างหนึ่งเขาเฮ็ดในปอกคือเขาเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันสิลงไปเอง
อ่า
มันสิบ่ได้ออกเขาบ่ต้องเจาะหูแต่ถ้าเป็นแบบกองโตแบบนั้นมันต้องเจาะหู
อ่า
นะครับ
เขาเอิ้นอิหยัง
อ่าอันนี้คือ
ปุ๋ยหมักแม่โจ้
อันนี้สี่ส่วน อันนี้สี่ส่วนขี้วัวหนึ่งส่วน
ครับผม ขี้วัวหนึ่งส่วนเท่านั้นแหละครับอย่างอื่นไม่ต้องใส่
แล้วก็ ปอกปอกอันเดียว แล้วก็ปล่อยตูดไว้
ครับผม ครับผม
แล้วก็มี
อิฐบล็อกสามก้อน
อิฐสามก้อน
ครับแค่นี้
เออไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องอะไร
ใส่พ่อดอนำอยู่บ่ครับ
บ่ได้ใส่ตัวนี้บ่ต้องใส่ครับ
บ่
อ่า
ครับผมใส่เวลาหกสิบมื้อมันมันมันยุบลงไปแล้วปุ๊บเขาจกออกมาเบิดแล้วมันครับเขาก็ใส่ใหม่อีก
เอา ใส่เวลาหกสิบมือ อ่า
ส่วนตัวนั้นมันสิเป็นเอ่อแบบกองโตครับย่างไปเบิ่งก็ได้ครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ต้องเจาะน้ำใส่
อืม
ตัวนี้ทุก
อันนี้เพิ่นพามาเบิง
เจ็ดเจ็ดมือนะครับ
ปุ๋ยสูตรหมอแม่โจ้ที่เจาะตูด เอาออกมาใช้ได้ข้างล่าง
ครับมัน
นะคะ
มันตัวนี้มันจะเติมอากาศให้ได้พร้อมเลยนะครับผมมาฉีดเทื่อหนึ่งนะครับเนาะลองฉีดฉีดโมดีของเขาว่าเขาเป็นยังไงครับเขาเองอะนะครับมาทดสอบ แต่ว่าน้ำหนักนี่ดีดีสุดๆเลย